สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ จะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 28 นะคะ มาตราแม่กงนั่นเองนะคะ มาตราแม่กง หรือเราเรียกว่าแม่กงก็ได้นะคะ มาตราแม่กงก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ เราไปดูในหน้า 152 กันเลยนะคะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดข้อ 4 ให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากงจากภาพแล้วฝึกอ่าน นักเรียนดูภาพแรกเลยนะคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นสัตว์อะไร ช้างใช่ไหมคะ สะกดคำว่าช้างพร้อมกันค่ะ ชอ อางอ ช้าง ช้างไม้โท ช้าง ต่อไปค่ะ ภาพที่สอง นักเด็กคิดออกไหมคะว่าเป็นภาพอะไร งองูเป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆ ถังค่ะ ถอ อะ งอ ถัง ต่อไปค่ะเด็กๆ ภาพอะไร เป็นรูปสัตว์อะไรคะ กวาง กอ วอ อา งอ กวาง ลงมาด้านล่างนะคะเด็กๆ รูปอะไรเอ่ย ห่วงยาง หอ อัว งอ หวง ห่วงไม้เอก ห่วง ยอ อา งอ ยาง ห่วงยาง และภาพสุดท้ายค่ะ ง่ายมากเลย กางเกงค่ะ กอ อางอ กาง กอ เองอ เกง กางเกง เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 5 ภาพเลย ภาพแรก ช้าง ถัง กวาง ห่วงยาง กางเกง ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงาม คำที่กำหนดให้เราไปสะกดพร้อมกันค่ะ ลอ องอ ลอง กอ องอ กอง ลองกอง ปออิงอปิง ปอองอปอง ปิงปอง ดอโองอโดง โดงไม้เอกโด่ง ดออะงอดัง โด่งดัง ขออางอขาง ขางไม้โทข้าง คอเอียงอเคียง ข้างเคียง อ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ ลองกอง ปิงปอง โด่งดัง ข้างเคียง เด็กๆเขียนให้สวยงาม คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด และต้องเขียนให้ตรงๆนะคะ ต่อไปข้อ 6 ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตรากง คำในมาตรากง มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ งองูนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเขียนงองูในวงกลมได้เลยนะคะ พร้อมกับยกตัวอย่างคำมาสองคำ ยกตัวอย่างมาเลยให้เด็กๆคิดฝึกคิดเองนะคะ ว่าคำไหนที่อยู่ในมาตรากงที่มีงองูเป็นตัวสะกด เด็กๆเลือกลงไปเขียนได้เลยสองคำนะคะ สำหรับวันนี้ มีแบบฝึกหัดแค่หน้าเดียว เราก็จบกันไปแล้วในมาตราแม่กง ในชั่วโมงหน้าเราจะเรียนในมาตราต่อไปนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ และส่งในอัลบั้มที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆจัดไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ